วันนี้มาต่อกันเรื่องของการแก้สมการด้วยเมทริกซ์ นะ เรามาพูดกันก่อนว่าไอ้แก้สมการด้วยเมทริกซ์เนี่ยนะครับ มันมีอยู่ทั้งหมดสามวิธีถูกไหมลูกที่เราเรียนกันไปแล้วนะครับ <coughs> ปกติเนี่ยเวลาเรามีสมการนะเราก็จะพยายามถอดออกมาเป็นอันแรกก็คือเมทริกซ์ของสัมประสิทธิ์ถูกไหมที่เราเรียกว่า A เนี่ยแหละนะเป็นสัมประสิทธิ์ นะครับ ตามมาด้วยอันที่สองเราเรียกว่า x เนี่ย ก็คือตัวแปร นะตัวแปรก็มี x y z อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เท่ากับ แล้วสุดท้ายก็คือ b หรือว่า result ก็คือผล นะ แล้วแต่สมการที่เราจะแก้ออกมาจะมีกี่ตัวแปรก็แล้วแต่นะ แต่ไม่ว่ากี่ตัวแปร จะมีกี่ตัวแปรไม่ไม่สำคัญสำคัญที่ว่าทุกตัวแปรต้องเป็นกำลังหนึ่งเท่านั้น ไปพิสดารอยู่ดีๆเอามาเป็นกำลังสอง x กำลังสองบวก สาม x แก้ไม่ได้วิธีนี้ แก้ไม่ได้นะครับ แก้ได้เฉพาะ ที่เขาเรียกว่าสมการเชิงเส้นหรือภาษาง่ายๆที่เราเรียกกันก็คือสมการเส้นตรงนั่นแหละ สมการเส้นตรงตัวแปรทุกตัวจะต้องกำลังหนึ่ง นะครับ <coughs> อ่ะคราวนี้เวลาที่แก้สมการ เราก็ต้องจัดจากรูปสมการให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์ในลักษณะนี้ก่อน นะครับ จากนั้นล่ะจากนั้นเราก็ค่อยแก้ สมการซึ่งมีอยู่สามวิธี เรียนไปแล้วสามวิธีลุงสรุปคร่าวๆเลยนะ วิธีแรกใช้ inverse ใช่ไหมครับ หลักการของมันก็คือ ถ้า ax a คูณ x เท่ากับ b ก็คือจัดอยู่ในรูปของตัว ทั้งหมดนี้คือ เมทริกซ์ เมทริกซ์ A เมทริกซ์ x และเมทริกซ์ b เนี่ยเมทริกซ์สามตัวนี้เมทริกซ์ของสัมประสิทธิ์เมทริกซ์ตัวแปรแล้วก็เมทริกซ์ของผลลัพธ์ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา A inverse คูณเข้าไปทั้งซ้ายและขวานะครับ ตัวนี้จะตัด ถูกไหม A inverse คูณกับ A จะได้เป็น identity เป็นเอกลักษณ์ ใช่ไหม อ่าอันนี้เขียนแบบเต็มยศเลยนะ ซึ่งเอกลักษณ์คูณกับอะไรก็ได้ตัวเดิม ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วว่าไอ้ตัวนี้นี่คือที่มาของการใช้ inverse นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแรกหา inverse ของ A ออกมาให้ได้ก่อน แล้วเอา inverse ของ A ไปคูณกับ result matrix result หรือ matrix B อะไรนะก็จะได้คำตอบนะครับ อันที่สอง เห็นไหม matrix ตกแต่งใช่ไหมครับ argument matrix นะ matrix ตกแต่งทำไง อ๋อ ไม่ยากหรอก เอา A มาเขียน เสร็จแล้วก็ขีดเส้นอันหนึ่ง แล้วก็เอา B มาเขียนใช่ไหม แล้วจัดให้ A นี้กลายเป็น identity matrix ใช่ไหมครับ เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ เมทริกซ์เอกลักษณ์คือแนวเฉียงเป็นหนึ่ง ที่เหลือเป็นศูนย์ถูกไหมลูก นะ ถ้าจัดให้อยู่ในตรงนี้ได้เมื่อไหร่ คำตอบที่อยู่ข้างขวาเนี่ย ซึ่งเคยเป็น B เนี่ย มันจะกลายเป็นคำตอบแล้ว ถูกไหม นี่คือวิธีที่สอง argument matrix วิธีที่สามครับ Cramer ใช่ไหม กฎของ Cramer ทำไง โอ้ อันนี้ยิ่งง่ายเลย เอา A มาปุ๊บ เอา B มาแทนตัวแรก B มาแทนคอลัมน์แรก จะได้ค่า x B มาแทนคอลัมน์สองจะได้ค่า y B มาแทนคอลัมน์สามจะได้ค่า z มีตัวแปรกี่ตัวแทนไปเรื่อยๆ เฮ้ย แทนไปแล้วมันจะได้คำตอบได้ไง อ๋อ แทนเสร็จ ทำไง หา determinant ใช่ไหมครับ หา determinant ของ e ตัวนี้ แล้วหารด้วย determinant ของ A ใช่ไหมลูก อย่าลืมนะ ไม่ใช่หาแต่ข้างบนเสร็จกูตอบเลย ผิดนะครับ ต้องหารด้วย determinant ของ A ด้วย แปลว่าเราต้องหา determinant ของ matrix ดั้งเดิมก่อนนะโอเค นี่สรุปให้ฟังว่าแก้สมการเขาทำกันสามวิธีแบบนี้นะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองดู เอาโจทย์มาดู โจทย์ง่ายๆเนี่ยแหละพอแล้วไม่ต้องเอาโจทย์พิสดารอะไรมากหรอกนะเอาโจทย์ง่ายๆแหละนี่คือสมการที่เขาให้มา แล้วเขาบอกให้หาค่า x y เดี๋ยวเราจะลองทำทั้งสามวิธีเลย ดูซิ เฮ้ย ตกลง <laughs> สรุปแล้วไอ้ที่บอกว่ามันใช้วิธีไหนแก้ก็ได้แม่งโม้หรือแม่งจริงวะ มันอาจจะแก้ไม่ได้ก็ได้ออกมาชิบหายแล้ววิธีสามวิธีคำตอบแม่งไม่เหมือนกันเลยหนึ่ง สอง สาม ก็แสดงว่าใช้ไม่ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมันใช้ได้มันก็ต้องตอบเป็นคำตอบเดียวกันนะครับอ้าวเราลองดูครับ เริ่มต้น สิ่งแรกที่เราต้องทำทำอะไรก่อน แปลงจากสมการให้เป็นเมทริกซ์ใช่ไหมครับ เมทริกซ์อันแรก เราจัดให้อยู่ในรูป a คูณ x เท่ากับ b ออกมาให้ได้นะครับ อ่ะ a มีอะไร หนึ่งครับ เอาโลก่อนครับ เอาโลครับ สามครับ หนึ่งครับลบสองครับ เมทริกซ์ x เป็นตัวแปร ตัวแปรก็คือ x กับ y ถูกไหม อ่า เท่ากับ คำตอบครับ แปด แล้วก็สาม อย่างนี้ นี่เราถอดออกมาเป็นเมทริกซ์เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่า a คือตัวนี้ x คือตัวนี้ b คือตัวนี้ เราจะมาเริ่มด้วย วิธีแรก เราใช้ inverse ก่อนเลย หา x จะเท่ากับ a inverse คูณกับ b ใช่ไหมครับ อ่า ไม่เขียนให้ดูแล้วนะยาวๆย้ายข้างเลยแปลว่าเราต้องหา a inverse a inverse หายังไง เนื่องจากอันนี้เป็นเมทริกซ์สองคูณสอง a inverse ของเมทริกซ์สองคูณสอง ก็เท่ากับหนึ่งส่วน determinant A ใช่ไหม คูณกับเมทริกซ์ ที่สลับตำแหน่งแล้วถูกไหมครับ ก็เป็น d a ใช่ไหม และอีกสองข้างนี้ก็ เปลี่ยนเครื่องหมายอย่างเดียวใช่ป่ะ อ่า ก็ต้องเป็นรูปนี้นะครับ แปลว่าเราต้องหา determinant ของ A ก่อน หา determinant ของ A ครับ คูณขึ้นเป็น ลบถูกไหม คูณลงเป็น บวก เพราะฉะนั้น determinant ของ A เท่ากับ ลบห้าครับ ได้เรียบร้อยลบห้าได้ละ determinant ของ A ที่เหลือก็มาแทนค่าครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนลบห้าถูกไหม อันนี้เป็น d คือ ลบสอง b คือ ลบสามครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นลบหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งครับ เราก็เอาตัวนี้คูณกระจายเข้าไปข้างในถูกไหมครับ อ่า ก็กลายเป็น ลบสองส่วนลบห้าก็เป็นสองส่วนห้า ใช่ไหม ลบกับลบเป็นบวกนะครับ ลบสามกับลบห้าก็เป็นสามส่วนห้า นะข้างล่างเป็น หนึ่งส่วนห้าตัวสุดท้ายเป็น อ่าก็คือลบหนึ่งส่วนห้า นี่ได้ละ A inverse ถูกไหมครับ เอา A inverse คูณกับ B ถูกไหม วิธีหาคำตอบของเราคือหา A inverse คูณกับ B ครับ ก็เอาสองส่วนห้าคูณกับ หนึ่งส่วนห้าอันนี้เป็นสามส่วนห้า ลบหนึ่งส่วนห้าคูณกับ B คือแปดกับสาม อ่ะคูณครับ ตัวแรกออกมาได้อะไร เอาโลที่หนึ่งคูณกับคอลัมน์ที่หนึ่งใช่ไหม สองคูณแปดได้สิบหกส่วนห้าใช่ไหมลูก บวกกับ สามคูณสาม ได้เก้าส่วนห้าใช่ไหมตัวแรก อันนี้ออกมาก็คือ ยี่สิบห้าส่วนห้า เท่ากับห้าถูกไหมครับ อ่าตัวแรกได้ห้า คูณตัวที่สองครับ เอาโลที่สองคูณกับคอลัมน์ที่หนึ่ง หนึ่งส่วนห้าก็แปดส่วนห้าใช่ไหม อันนี้คูณกับบวกกับ ตัวนี้เป็นอะไรล่ะ ลบสามส่วนห้าใช่ไหม อ่า ก็กลายเป็น ห้าส่วนห้าถูกไหมครับ ออกมาได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วใช่ไหมสองตัว ถูกไหมครับ เราก็บอกเลยว่าอ๋อ x มันเท่ากับห้า และ y ก็เท่ากับหนึ่ง ได้คำตอบเรียบร้อยแล้ววิธีที่หนึ่งนี่ไงใช้ inverse หา inverse แล้วเอา inverse ไปคูณกับคำตอบ มันจะได้และตัวแปรสองตัวออกมานะครับ <coughs> นี่คือวิธีที่หนึ่ง ผ่านไปเรียบร้อยวิธีที่สองครับใช้ argument อะไรนะเมทริกตกแต่งตัดต่ออะไรของมันนั่นแหละนะ อ่ะมา ทำไงเขียนเมทริกก่อนครับ เมทริกปกตินั่นแหละ หนึ่ง สาม หนึ่งลบสองใช่ไหม อ่า ขีดเส้นใช่ไหมครับแล้วใส่ ตัวสุดท้าย ใช่ไหมแปดกับสามเข้าไป แล้วจัดให้ข้างหน้าอยู่ในรูปของ identity matrix ใช่ไหม matrix เอกลักษณ์ matrix เอกลักษณ์ก็จะอยู่ในรูปของหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์แบบนี้ใช่ไหมลูก ทำไงก็ได้ให้มันอยู่ในรูปนี้ ข้างหน้า นะครับ เริ่มเลย เอาอะไรก่อนดี ลุงบอกว่าอ๋อโอเค อ่า ลุงเอา ลุงเอา แถวที่สองตั้ง และ ลบด้วยแถวที่หนึ่งอะ แล้วไปใส่ในแถวที่สองนะ เนี่ยไอ้แถว เพราะฉะนั้นแถวที่หนึ่งยังคงเดิมถูกไหมครับ อ่าเราก็เขียนไว้อย่างเดิมครับเราไม่ได้ไปยุ่งกับแถวที่หนึ่ง แต่แถวที่สองเนี่ยเอาแถวเอาตัวมันน่ะไปลบด้วยอันที่หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งก็เหลือศูนย์ถูกไหมครับ ลบสองลบสามเป็นลบห้า ถูกไหม สามลบแปดเหลือ ลบห้าถูกไหมครับ โอเค คราวนี้ทำไง ลุงอยากจะได้ไอ้ตรง ตรงเนี้ย ให้เป็นหนึ่งแล้วจะทำไงได้ ลุงก็เอาลบห้าหารแถวที่สองหารด้วยลบห้าแม่งเลย ใช่ไหม ถ้าเอาแถวที่สองหารด้วยลบห้าแสดงว่าแถวที่หนึ่งเราไม่ยุ่งถูกไหมครับ เขียนเหมือนเดิม แถวที่หนึ่งนี้ยังไม่ได้แตะเลยใช่ไหม แถวที่สองหารด้วยลบห้าเอาลบห้าหารศูนย์ได้ศูนย์ ลบห้าหารลบห้าได้หนึ่ง ใช่ไหม ลบห้าหารลบห้าได้หนึ่งถูกไหมครับ ทันไหมลูก อ่า สุดท้ายเราอยากให้ อี สามเนี่ยมันกลายเป็นศูนย์น่ะ จะทำยังไง ลุง ลุงก็เอาแถวที่สอง คูณด้วยสามแล้วไปลบออกจากแถวที่หนึ่งซะ ถูกไหม อ่า ถูกไหม เอาแถวที่สอง คูณด้วยสามครับ แล้วไปลบด้วย อาร์ หนึ่ง หรือ อ่าหรือจะเอา อาร์ หนึ่ง ลบด้วยมันก็ได้เหมือนกันนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นไอ้แถวสุดท้ายเราไม่ได้ยุ่งใช่ไหม ก็เขียนไว้อย่างเดิมก่อน อันแรกแถวที่สองคูณด้วยสามลบด้วย อาร์ หนึ่ง เอา อาร์ หนึ่ง ลบด้วยแถวที่สองคูณด้วยสามดีกว่าเดี๋ยวมันจะติดลบเยอะเดี๋ยวปวดกระบาลไตห่า นะ ตอนนี้ต้องเป็น อาร์ หนึ่ง ลบด้วยสาม อาร์ สอง ถูกไหมครับ ก็หนึ่งลบด้วยศูนย์ก็เป็นหนึ่งเหมือนเดิมถูกไหมครับ หนึ่งลบด้วยสามก็เป็นศูนย์ใช่ไหม แปดลบด้วยสามก็เป็นห้าใช่ไหมครับ อ่าโอเค ตอนนี้ข้างซ้ายเป็น เอกลักษณ์เมทริกซ์แล้ว ข้างขวาล่ะ เป็นคำตอบครับ ตัวแรกคือ x ใช่ไหม x ได้ห้า y ได้ หนึ่งครับ นี่ไงใช้ argument คำตอบเหมือนกันไหม อ่าคำตอบเหมือนกันแสดงว่าสองวิธีนี้ใช้แทนกันได้ ถูกไหมลูก อ้าววิธีที่สามครับ อ่า ใช่ ครับใช่ มันขึ้นอยู่กับเราทำไอ้ตรงนี้ได้หรือเปล่าทำให้เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ได้ป่ะมองออกก็ป่ะ บางคนวนอยู่นั่นแหละแก้ไม่จบสักที แม่งพอได้เสร็จเรียบร้อยเอาไอ้หาไปคูณข้างบนไอ้คูณข้างบนจากหนึ่งกลายเป็นห้าไปอีกแล้วเอากู เมื่อกี้ก็เป็นหนึ่งดีอยู่แล้วไอ้ข้างล่างพอจะเป็นศูนย์ไปลบไปบวกไปคูณอะไรเละเป็นโจ๊กเลยหาไม่จบสักที ถ้าเราไม่ถนัดในการที่จะแก้ค่าลักษณะนี้ใช้วิธีนี้ไม่สะดวก แต่ถ้าเกิดเราถนัด นะเราถนัดอุ้ยวิธีนี้ก็ง่ายไม่ยากใช่ไหมลูก รู้เลยว่า กูต้องเอาให้ได้ศูนย์ก่อนตัวหนึ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่อยๆไล่ไปให้เหลือหนึ่งนะแล้วค่อยไปกำจัดตัวอื่นให้เหลือศูนย์นี่แค่สองคูณสองถ้าสามคูณสามก็จะยุ่งกว่านี้นิดนึงนะครับ อ่ะไปวิธีสุดท้ายครับเครเมอร์ใช่ไหม เครเมอร์ ทำไง เอา มา หนึ่งเราต้องมี determinant A ใช่ไหม det A det A หาไว้แล้วครับ ถ้ายังไม่ได้หาเราเริ่มใช้วิธีเครเมอร์ก็ต้องหา determinant ของ A ก่อนออกมาได้ลบห้าใช่ไหมลูก อ่าเราหาไปแล้วนี่ แต่ข้อแรกเลย เพราะฉะนั้น เอาโจทย์มาเลยว่าไงหนึ่ง สาม หนึ่งลบสองใช่ไหม หนึ่ง สาม หนึ่งลบสองครับ B ล่ะ B คือแปดกับสามใช่ไหมลูก วิธีทำทำไง หา ตัวแรกก่อนครับ หา x x เท่ากับ determinant ของ เอาแปดไปแทนคอลัมน์แรกใช่ไหม เอา b ไปแทนคอลัมน์แรก ใช่ไหมลูก แล้วหารด้วย det a ใช่ไหม อ่ะหา determinant ของข้างบนครับ คูณขึ้นเป็นลบ คูณลงเป็น บวกใช่ไหม ตัวเลขถูกป่ะเนี่ยไม่ถูก อันนี้ลบสิใช่ป่ะ ลบสอง ออกมาได้ข้างบนคือ ลบยี่สิบห้าใช่ไหมครับ ข้างล่างครับ ลบห้าใช่ไหม ออกมาได้แล้วครับ x เท่ากับห้า ทันนะ เออ y ล่ะครับ y ก็ทำเหมือนกันแต่คราวนี้แทนที่จะเอาไปแทนคอลัมน์แรกเราเอาไปแทนคอลัมน์สองถูกไหมลูก แปด สาม แล้วยัง หารด้วย determinant ของ a เหมือนเดิมถูกไหม แปด สาม คูณขึ้นเป็นลบใช่ไหมลูก คูณลงเป็นบวกถูกไหม สาม ออกมาได้ข้างบนเป็น ลบห้าครับข้างล่างได้ ลบห้าถูก ออกมาเท่ากับหนึ่งครับ ได้ y แล้ว จบเคมเมอร์ สามวิธีได้คำตอบเหมือนกันเป๊ะเลย ใช้วิธีไหนก็ได้ แล้วแต่ถนัด <coughs> ครับ ครับ ถามว่าง่ายสุดไหมบอกไม่ได้ ทำไมถึงบอกไม่ได้อันที่หนึ่งถ้าสมมุติอันเนี้ย เป็นเมทริกซ์ห้าคูณห้าล่ะ ห้าคูณห้าแปลว่ามี A B X Y Z M N ใช่ไหม ต้องหาเมทริกซ์ determinant ของเมทริกซ์ห้าคูณห้า ห้าตัวถูกไหมครับ ไม่ง่ายเลยใช่ไหม ถ้าห้าคูณห้าเนี่ยถ้าให้ลุงเลือกนะหา inverse แม่งก็หิน ง่ายที่สุดคือ argument matrix จริงป่ะ เพราะเราไม่ต้องหา determinant หาบ้าหาบออะไรเลยมึงหาโลไปคูณไปลบไปบวกกันเฉยๆอ่ะใช่ป่ะ คราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่า สอง สองกรณี กรณีแรกคือ ดูว่า ถนัดวิธีไหน บางคนไม่ถนัดนะ อย่างที่บอกอะใช้ argument matrix กูวนอยู่นั่นแหละหาทำเป็น identity matrix ไม่ได้สักอันหนึ่ง มันก็ไม่จบ ใช่ไหม แต่บางคนใช้เป็น ถนัดแบบนั้นก็แก้แบบนั้น นี่คืออันที่หนึ่งถนัดแบบไหนอันที่สอง นะครับ สะดวกแบบไหนคือบางคนทำได้หมดเลยทุกแบบอะก็อย่างเมื่อกี้เราบอกห้าคูณห้าแล้วกูจะทำยังไง วิธีไหนเร็วสุดอะวิธีไหนถนัดสุดอะ อ่ะได้ และอันสุดท้ายครับอยู่ที่ว่า ถึงเวลาสอบจริงๆมึงจำอันไหนได้ <laughs> สามวิธีเข้าถึงห้องสอบกูจำไม่ได้สักอันเลยเคมเมอร์แม่งทำไงวะ จำได้แต่ invert ก็ต้องทำ invert นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็จริงๆอ่ะเรารู้วิธีทั้งสามวิธีแล้วเพียงแต่ว่าอยู่ที่เราครับบอกไม่ได้หรอกว่าไหนง่ายกว่ากัน มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์จริงไหม นะเพราะฉะนั้นมันบอกไม่ได้ครับว่าจะใช้วิธีไหน ไม่งั้นน่ะเขาก็ไม่วิธีอื่นก็ไม่มีคนนิยมไปแล้วดิใช่ป่ะ ยังจะทำอยู่ไหมอ่ะ ก็เลิกไปแล้วดิ ก็ถ้าเคมเมอร์มันง่ายสุดก็ใช้แต่เคมเมอร์สิ วิธีอื่นก็ไม่ต้องมีแล้ว แต่มันไม่ใช่บางทีเนี่ยวิธีอื่นเนี่ยมันอาจจะสะดวกกว่า นะครับอย่างเช่น กรณีที่เคมเมอร์ใช้ไม่ได้ กรณีไหนบ้างที่เคมเมอร์ใช้ไม่ได้ครับ เห็นชัดๆเลยกรณีหนึ่งที่เคมเมอร์ใช้ไม่ได้แน่ๆคือกรณีที่ determinant ของเมทริกซ์ A เสือกเป็นศูนย์ใช่ป่ะ เออเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอกรณี determinant A เป็นศูนย์ ใช้ไม่ได้แน่ๆ ถูกไหม นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำโจทย์เราก็ดูตามถนัดของเราอะตามความเหมาะสมของเรา เราอาจจะชำนาญ เราอาจจะชำนาญวิธีเคมเมอร์ก็ใช้เคมเมอร์ไปให้คล่อง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบอกว่าผมถนัดชำนาญ argument matrix มากกว่า โอเคใช้ตัวนั้นก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับด้วยว่าไม่รู้ว่าครูจะสอนตัวไหนบ้างนะลูกแต่สอนเครมเมอร์แน่ๆล่ะตัวหนึ่ง อีกสองตัวเนี่ยไม่รู้ว่าจะสอนหรือเปล่านะ อีกสองวิธีนี้ลุงก็ไม่รู้ว่าครูจะสอนหรือเปล่าถ้าสอนก็โอเคก็ลองทำดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองทำโจทย์อีกสักข้อเนาะ อ่าลองอีกสักข้อหนึ่ง เอา ข้อไหนดีล่ะ ข้อหนึ่งเลยก็ได้อ่ะ ดูสิ ทำได้ไหม แล้วก็มาดีซะด้วยนะ ไม่ถาม x y แต่ให้หาค่าแน่ มันก็ต้องหาค่า x ค่า y ออกมาก่อนนั่นแหละจริงไหม เออ ไม่งั้นกูจะไปหาค่าได้ไงล่ะ x กำลังสองลบสี่ y อ่ะถ้าไม่รู้ค่า x ค่า y อ่ะ ใช่ไหม อ่า เพราะนั้นอันแรกแปลงออกมาเป็นเมทริกซ์ก่อนใช่ไหมครับ อ่าแปลงออกมาเลยลูกทีละโลเลยโลที่หนึ่ง ลบ ลบสองกับ กับอะไร ฮะ เฮ้ยโลโลไม่ใช่คอลัมน์ แถว ลบสองกับสี่ใช่ไหม แถวที่สองครับได้ สามกับลบสองครับ x ก็เป็น x y ถูกไหมลูก เท่ากับ b ก็คือ สิบกับลบสิบเอ็ด อ่าโอเคใช้วิธีไหนดี อ่าเคมเมอร์ครับ อ่าถ้างั้นถ้าจะหาเคมเมอร์สิ่งแรกต้องทำคือหา determinant A ก่อนใช่ไหมครับ อ่าอย่าลืมนะลูกอย่าลืม <laughs> determinant A นะไม่ใช่ ไม่ใช่มาถึงกูหาแทนค่าปุ๊บกูหา determinant ตอบแม่งเลย โอ้ยกูตายเลยหาก่อนครับ determinant A ลบสอง สี่ลบสองครับ คูณขึ้นเป็น ได้เท่าไหร่ครับ ลบสิบสองคูณลงเป็น บวกได้สี่ครับเพราะฉะนั้น determinant A มีค่าเท่ากับ ลบแปดอ่าได้ที่กล่อง อ่า ใช่ไม่ศูนย์ใช้ได้ครับ อ้าวเริ่มหา x ก่อนครับ คอลัมน์แรกเป็นอะไร เอาคอลัมน์ลูก อ่า อ่าเมทริกซ์จะกลายเป็นอะไรลูก สิบกับลบสิบเอ็ดใช่ไหม แทงคอลัมน์แรกเข้าไป ตัวนี้ก็เป็นสี่กับลบสอง นะครับหารด้วย determinant A ถูกไหมลูก อ่า คูณขึ้นเป็น ได้ สี่สิบสี่ครับคูณลงเป็น ได้ ลบยี่สิบออกมาตัวนี้ข้างบนได้ ยี่สิบสี่ครับ ข้างล่างได้ลบแปด ออกมาก็เท่ากับ x คือ ลบสาม ใช่ไหม อ่าได้ค่า x แล้วครับ y ครับ determinant ของ ลบสองกับสาม แล้วก็สิบ ลบสิบเอ็ด ถูกไหม หารด้วย determinant A ครับ คูณขึ้นได้ ลบสามสิบ คูณลงได้ ยี่สิบสองครับ ลบแปดหารด้วย ลบแปด มีค่าเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราได้แล้ว x เป็นสาม y เป็นหนึ่งถูกไหมครับ อ่า x เป็นสาม y เป็นหนึ่งแทนในนี้ก็กลายเป็นสามกำลังสอง ลบสี่ ออกมาได้ ห้าครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือห้าครับ เนี่ย ง่ายไหม เออ อ่ะ ลองทำเองข้อสามครับแล้วบอกคำตอบลุงมาสิ ว่าได้เท่าไหร่ เห็นไหม อ่ะลองเองเลยลูก